มันมีแค่ก้อนฟ้าๆมันวิ่งได้ไงเนี่ย
เฮ้ย
โหโล่ง
แล้วเครื่องไปไหนอะ
เครื่องไม่มีวิ่งได้ไง
เออ
ตอน
เฮ้ยรัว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 
เยี่ยมจริง
เออ
นี่ครับน้อง เดี๋ยวดูป๋าเกมดริฟเจ้าของรถด่าไว้เนี่ย
ไม่ใช่รถเรา
ไม่ใช่รถเรา
เออ
มอบ
เฮ้ย
เย็ดโดนนอนเย็ด
เฮ้ย
โอเคครับผม
นี่แม่ไอ้เหี้ยโอ้
วันนี้ก็เจอวิทย์รามอินทราเหมือนเดิมครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่สนามบุรีรัมย์
โอ้ย
อินเตอร์เนชั่นแนล
มากับฝน
ฝนเลยวันนี้
ไฟช็อตตายนะ
เออ
วันนี้เราอยู่กับป๋าเกมนะครับนี่ป๋าเกม
ป๋าเกม
โอเคพาป๋าเกมไป360 องศา
ผมยืนดูดีกว่าคุณผู้ชมดูจากจังหวะเมื่อกี้แล้ว
ตอนนี้เราก็มาถึงบุรีรัมย์มาตั้งแต่เช้าแล้วครับ แล้วก็เราก็เอารถมาขึ้น dyno เวฟ2คันขึ้น dyno เรียบร้อยแล้ว แต่ว่า
ผล
แต่ว่า
ยัง ดีเดี๋ยวให้ท่านสุลต่านสจเขาปรับ cam นิดนึง
เย็ดเด้อมีการวัดโค้งแคมเปลี่ยน cam กันนิดหน่อยนะ
วัด cam นิดหน่อยอะไรประมาณนี้
ไม่เปียกกันหรือไง ไม่เปียกกันหรือ
เราเต็มที่เต็มที่ชีวิต
ว้า
ไงต่อเลย
แล้วต้องมีคนมากางร่มให้อะโคตรเท่อะ เลยกางดีเกิน
กลางร่มไง เอา
โอ้ย
ไหน
เดี๋ยวเรานี่ดูนี่
คันนี้กี่ม้านี่
รู้เนี่ยรถอะไร
รถอะไร รถมอไซค์
กัน
มันมีแค่ก้อนฟ้าๆมันวิ่งได้ไงเนี่ย
โหโล่ง
แล้วเครื่องไปไหนอะ
เครื่องไม่มีวิ่งได้ไง
เอารถท่ออะ
แล้วท่อ ตือโซ่อะ วิ่งไงเนี่ยเฮ้ย
เปิดใต้เบาะ
น้ำมันเต็มถังเลยเนี่ย
น้ำมันเต็มถัง เอาแล้วไม่ใช่ตรงนี้เหรอพี่บ้าง
เฮ้ย นี่แล้วน้ำมันอ่ะ น้ำมัน เฮ้ยตามจริงอ่ะจอดแต่คนไม่ได้เนี่ยไฟจะช็อต
ตัวใครตัวมันแล้ว แยกออกยังไวเลย
ถึงตรงนี้ใช่ปะ
ลองจับดิ เตรียมไว้ก่อนเตรียมก่อนเดี๋ยวเป็นคนโดนไฟดูด
จับมือไว้หน่อย
ไปไหนเนี่ยเฮ้ย
เอ้ยเอา
ดูลีลายก
ตัวแรงตัวแรงตัวแรง
ออกตัวแบบวันนั้นเลยเอาแบบนี้จะแบกวันนั้นเลยแบบ
160 องศาเนี่ยรอบเนี้ย
รอบนี้160เลยเหรอ ตอน
เฮ้ยรัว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 
ไม่อยากจะแอคไง
เกินไปว่ะ เย็ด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 
เอ้ ย
มาด้วยกัน
นี่ไว้ใจได้ไหมเนี่ย เอ้ยไปกันรถ
เฮ้ย
ไปแล้วแล้วหาย เหมือนเอาชีวิตไปทิ้งอะทุกคนอันนี้พี่ฟ้าบอกว่ายังไม่สุดใช่ไหม
ยังไม่สุดยังไม่สุด
อันนี้มันมีกี่โหมด
เนี่ย
สามหมดสามหมด
มันมี3เลเวลเหมือนรถอาม่า
อ๋อ 3เลเวล
นี่ไง 1 2 3
อ๋อนี่คือเราเลเวลสุดท้ายเลย
ใช่สุดท้ายเมื่อกี้สุดแรงสุดแล้วแต่ยัง
แรงสุดเลย
Okay.
มีไม้ตายใช่ไหม
เนี่ยคืออะไรไม้ตาย
มันจูนได้อีก
แรงกว่านี้ไง
ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อมันเป็นแบบมันสามารถจูนได้ใช่ปะ
นี่แล้วเดี๋ยวเขามีโหมดถอยหลังด้วยนะ
ใช่ <laughs>
ยังไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้
เอาติดใจติดใจจัด
เหมือนเขาติดใจอ่ะเหมือนเขาติดใจอ่ะ
นี่ไงโหมดถอยหลัง
เยี่ยมจริง เจ๊เจ๊
เออ
โอ้
เออแบตร่วงแบตร่วง
ย หัวใจร่วงหัวใจร่วง
เก็บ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 เอา
เอา ไว้แปะด้วย
โอ้แล้วมันรัดยังไงวะเนี่ย
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
เออ เดี๋ยวต้องไปรัดใหม่ เออรถตู้
ปกติล้มเป็นการแสดงทุกวันอยู่แล้วครับทุกคน
ถือร่มให้นะถือร่มให้
มาแล้วแล้ว
เอาไปไหนอ่ะไม่ไปด้วยกันเร็ว
เฮ้ย
จะลงอย่างเดียวเลย
ออกไปแล้ว
อะไร
ว่าจะให้ฟองเราจีดู
อ๋อหน้าลองขึ้นหน่อย
โอ้ยไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะ
เฮ้ยพี่
เกียร์ไม่เอา
No.
นี่ครับน้อง เดี๋ยวดูป๋าเกมดริฟ แต่เมื่อกี้ว่าพี่ก็ดริฟไปรอบนึงแล้ว
เมื่อกี้ไม่ดิฟเมื่อกี้ไม่เรียกดิฟ
เอาหงาย เฮ้ยไม่ได้หงายมันสไลด์ลงเอ้ย
อ๋อ มันเป็นการแสดงใช่ไหมเมื่อกี้
แรงอะบอกเลย มันเป็นการแสดง
ที่ตาเลย
แต่พี่จะแสดงทุกคลิปไม่ได้นะ
ตอนนี้ไปรัดแบตก่อนไหม
เฮ้ยแบตมันรัดแน่นอยู่
แน่นอะไรนี่ขาดแล้ว
ไม่ มันต้องรัดใหม่มันต้องรัดใหม่
ขาดแล้ว
เชี่ยตูดเปียกเลย
การแสดงมันไม่ได้ล้มจริง
เอ้ยการแสดงมันการแสดง
ไม่ได้ล้มจริงการแสดง
ใช้ได้ใช้ได้
เจ้าของรถด่าปะเนี่ย
ไม่ใช่รถเรา
ไม่ใช่รถเราเอาเต็มที่แล้วนะ
เล่นเลยไม่ใช่รถเรา นี่วันนี้จับจีกันหน่อยครับทุกคนนี่ จับจี
จับแล้วจับแล้ว
จีนะเอานะฝั่งนี้ดิวันล้มฝั่งนู้นน่ะ
เมื่อกี้ล้มฝั่งนู้น
เออโอเคเดี๋ยวเรานี้ล้มฝั่งนี้
ฝั่งนี้ล้มฝั่งนี้ก็ได้วะ
เราเอาแบบว่านี่ไง
Okay.
เอาถึงไหนดี
ก็นี่สุดนี่เลย
เอาจากโน้นมาสุดนี่นะ
เอาตรงใช่
รั้วมันแข็งป่ะ
รั้วเขายังใช้อยู่นะ
ต้องทดลองดู
เขายังใช้อยู่
อ๋อ
อ๋อ
นะรั้ว
เขาต้องใช้อยู่ใช่ปะ
แต่เขายังใช้อยู่นะ
เอาล้มออกเอาล้มออก
เดี๋ยวแม่งสัตว์ลุก
มาจริงคนนี้มาจริง
โอ้โหไปอีกพี่ไปอีกไปอีกสุดเลย
ไม่มาแล้ว
โอ้ย
แบตจะร่วงวะน่ะ
เดี๋ยวได้ลวกเย็ดเย็ด
มาแล้ว
มอบ
เฮ้ย
เย็ดโดนน้องเย็ด ฝนมันตกอ่ะนี่เบรกอยู่ก็บ้าแล้ว
โคตรเร็วอ่ะ
อันนี้คือน่าจะยังไม่แม็กด้วยนะ
ยังโหรถกำลังไหลเลย
เมื่อกี้นะ
อันนี้ระยะดู
ถ้าไม่มีรั้วนะเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อันนี้คือระยะอ้าวจัดโฆษณาขึ้นอีก
จับทันไหม มันจับทันไหม
อันนี้คือระยะโอ้โห
อะไรอ่ะ
55
โหแม่งเร็วนะ
นี่ไม่นี่ระยะแบบประมาณ 100 กว่าเมตรเอง
เมื่อกี้ร้อยไหมร้อย
ประมาณ
150 เมตรเอ้า
เนี่ยมันกำลังเร็วตรงนี้เลย
เดี๋ยวรอไปเล่นในสนามแดกดีกว่า
ไปดีกว่า
Okay.
ต้องรอเข้าสนามแบนเข้าเลยปะล่ะ
เฮ้ย
No.
กี่โมงแล้วอ่ะเขาเปิดซ้อม
โมงแล้ว
6 โมง
ตัวอย่าง
อ๋อเขาเปิดซ้อม 6 โมงแต่กู
เปิดซ้อม6 โมง จะเอาอะไรไปซ้อมช่างดู
ไอ้ก็เปิดไฟรอแล้วนี่ไง
พอก่อนยางหมดแล้วยางหมดแล้ว
โอ้หมดกัน หมดกัน
ให้ช่างกินอะไรเนี่ยดีดเลย
โอ้ดีดนะเนี่ย นี่เราต้มหรือเคี้ยวนะถามจริง
โอ้โหเมื่อกี้โดนมาหน่อยทิ้งอ่ะ โด
โดนอะไร
นมา3 ใบ
3 ใบ
โอ
ข้างหน้าสนาม3
้
ใบ คิงแดง2 ขวด
ตั้งแต่ปลดล็อกนี่คือเอาเลย
แล้วก็เมื่อกี้จูไนโน่ได้ไปอีก48
Okay.
ตัว
โอ้โห
เฮ้ย 45 ตัวมา
45 ตัว
ทะลุไหมน่ะฟอยอ่ะ
ดูดล้วนเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
อยู่ได้ไงเราโถพูดไป ก็อันนี้ก็มืดละโอเค
ต้องมีสักคันแล้วเนาะเราเนี่ย
ต้องมีอ่ะ มันก็ดีนะเวลาเรามาสนามอ่ะ
ผมอยาก อันนี้ทรงนี้มันสบายไปผมอยากได้พวก KR ไง KR รถไฟฟ้าได้ไหม
No.
ไฟฟ้า
KR เป็นไฟฟ้า
ก็ยังไม่มีใครทำนะว่า
มันต้องหา
ต้องหาใช่ปะ
เฮ้ยเราต้องทำดิทางวิทย์เอาก่อนเลย
อย่าเรียกต้องหาเราต้องเป็นเจ้าแรก
เฮ้ย นี่เดี๋ยวป๋าเกมจัด
โอ้โห KR
เกม KR เลย
โอ้ KR ยัง KR ธรรมดายังไม่ติดเลย
KR
มีย่าง KR เนี่ยแนวสองทีเนี่ย
ฮะ
มีสักคันไหมสองทีนี่
เจ้ากี่คันช่างวิถามต่อเจ้ากี่คัน
เฮ้ยเย็ดโน่มีรถอะไรครับ
มี RC
RC จะไหวก็ KR เหรอ
เอาก็ได้อยู่ก็ไม่อยากจะแอคอะไรอ่ะเอาง่ายๆเลยว่ะผมขี่จากบ้านมาทำงานที่ร้านอ่ะ
เอ็ดโด
จากบ้านถึงร้าน13 กิโล
อ่ะ
ผมขี่ออกมา2 โลแรกอ่ะแม่งจริงวอดดับ
เป็นไง
เห็นนะดิ
เข็นอย่างเดียว
แล้วที่เหลืออีก11 โล
11 โลก็เข็น
เห็น รถสองระบบนี่ว่า
เอาก็บอก2 ที
เดี๋ยวไปถึงลงกึงไงต้องเข็น
ขี่สองที ก็คือทีแรกขี่ได้ทีที่สองพัง
พัง โอเคครับน้องๆวันนี้ก็ได้รับความสนุกไปวันนี้เรียบร้อยเราอยู่ที่สนามช้างเหมือนเดิมแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้
เนี่ยระบบ
เรามา
คือเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะได้แว้นเต็มระบบกันหรือเปล่าไงฝนมันตก
ถ้าได้แว้นนะพี่เดี๋ยวพี่จะจัด เวฟ
360 องศาให้ดู
เฮ้ย
อันนี้ยังมีของยังไม่โชว์ใช่ไหม
ทีเดียว ยังไม่โช
ก็เก็บของไว้โชว์พรุ่งนี้ไง
ว์ ธรรมดาเราเก็บไว้แบบงานใหญ่ แต่ก็ยังไม่รู้แหละพรุ่งนี้น้องว่าพรุ่งนี้เราจะได้แว้นกันหรือเปล่าใช่ไหม
Okay.
ใช่ยังไม่รู้เหมือนกัน
ฝนดูสถานการณ์ในฝนตก
ใช่ฝนตกพายุเข้า
พี่ก็แบบ แหมพี่ลงทุนเต็มที่อ่ะบอกเลย
บอกแล้ว
พี่โดดนอนเมื่อกี้
เมื่อกี้ การแสดง
พี่โดดนอนเลยนะพี่ไม่โดด
การแสดง
ไถ
นอนบนรถพี่โดดนอนบนพื้นโดนไถไปเลยโย
ไปเลย
โอเคก่อนจะไปก็ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ subscribe พี่ด้วยนะ ช่องวิทรามอินทราแล้วก็ป๋าเกม
เวฟครับ
นี่โอเคนะเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปที่ไหนกันเดี๋ยวว่าอีกทีโอเค
นี่แหละจะไปที่ไหนที่นี่แหละ
ที่ไหนอ่ะ
อ่ะ
เฮ้ย โอเคไป